อาการปวดที่บริเวณต้นแขนเราจะปวดเวลาที่งอศอกเข้ามา อาจจะเกิดปัญหามาจากกล้ามเนื้อมัดนี้ครับเราเรียกว่า brachialis ครับดังนั้นเวลาเราตรวจนะเราก็จะทำให้คนไข้เนี่ยอยู่ในท่านี้แล้วก็หมุนแขนเข้าอย่างนี้เวลาเรากดเนี่ยถ้ากดแค่นี้ไม่ถึงเขาแน่นอนดังนั้นต้องกดให้ลึกเคยเจอคนไข้ที่มาด้วยอาการปวดที่บริเวณต้นแขนแบบนี้บ้างไหมครับเราจะปวดเวลาที่งอศอกเข้ามาวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้อาการปวดในคนไข้ที่ปวดต้นแขนแล้วงอศอกเข้ามาแบบนี้กันครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ในคนไข้ที่มีอาการปวดที่บริเวณข้อศอกนะครับในการงอศอกเข้ามาแล้วตึงปวดเนี่ยอาจจะเกิดปัญหามาจากกล้ามเนื้อมัดนี้ครับเราเรียกว่า brachialis ครับจริงๆกล้ามเนื้อมัดเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อชั้นลึกลงไปนะแต่ว่ากล้ามเนื้อที่เราเห็นเป็นกล้ามเป็นมัดแบบนี้เนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อที่เรียกว่า biceps biceps เนี่ยจะทำหน้าที่ในการยกแขนขึ้นด้วยนะแล้วก็งอศอกเข้ามาด้วยดังนั้น biceps เขาจะเป็นกล้ามเนื้อ2ข้อแต่ว่าไอ้กล้ามเนื้อมัดเนี่ยมันแค่ข้อเดียวนะมันก็จะอยู่ตรงใต้ลงไปลึกๆซึ่งกล้ามเนื้อมัดนี้เราก็เจอได้บ่อยว่าคนไข้จะมีอาการปวดที่บริเวณตรงนี้แล้วมันเป็นกล้ามเนื้อที่ช่วย biceps ด้วยนะครับในการงอศอกหรือเวลาคนที่ชอบออกกำลังกายในท่าเฮ้ย งออย่างเงี้ยบ่อยๆหรือว่ายกของเดินช้อปปิ้งในตลาดแล้วเกร็งต้นแขนไว้แล้วกล้ามเนื้อตรงนี้มันตึงครับลองมาดูกันว่าเราจะเช็คกล้ามเนื้อมัดนี้กันยังไงแล้วก็มาดู anatomy กล้ามเนื้อกันครับมาดู anatomy กล้ามเนื้อก่อนที่เราจะไปตรวจกันนะครับ anatomy กล้ามเนื้อก็อยู่ตรงนี้ครับเราจะอยู่ตรงกลางต้นแขนนะแขนก็คือนี่ครับกระดูก humerus กระดูก humerus คือกระดูกต้นแขนแบบนี้เราก็จะกะเอาเลยนะจริงๆมันไม่เป๊ะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความ vary นะก็คือความเขาเรียกว่าอะไรไม่เหมือนกันนะแต่ละคนอาจจะอยู่บนล่างอะไรเงี้ยแตกต่างกันไม่จำเป็นต้องเท่ากันเสมอไปนะครับ ทีนี้เรากะเอาว่าตัวนี้กระดูกข้างบนอันนี้ข้างล่างมันจะอยู่ประมาณตรงกลางนี่คือจุดเกาะเขานะจุดเกาะต้นนะตั้งแต่กลางลงมาลากลงมาเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อเขาเลยนี่กล้ามเนื้อเขาก็จะตรงนี้จะเป็นตัว N tendon ใช่ไหมจำได้ไหมจุดเกาะของกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเริ่มจากเป็น N พอเป็น N แล้วตัวนี้จะเป็นตัวไฟเบอร์นะครับตัวกล้ามเนื้อละนะเวลาเรานวดเราจะนวดที่ไฟเบอร์เราจะไม่นวดที่ N เพราะว่าถ้านวดที่ N อาจจะอักเสบและฉีกได้ ยาวลงมาถึงบริเวณนี้ครับบริเวณกระดูก ulna นะครับเป็นจุดเกาะของกระดูก ulna กระดูก ulna คือต้นแขนเราจะมีกระดูก2อันเราเรียก radius กับ ulna radius เขาจะอยู่ทางด้านนอกมานิ้วโป้ง ulna เขาอยู่จาก ข้อศอกทางด้านในมานิ้วก้อยนะครับซึ่งเขาจะเกาะอยู่ประมาณนี้แหละนะแล้วก็เกาะยาวแบบนี้ดังนั้น action ของเขาทำหน้าที่แค่นี้ครับงอศอกเข้าแค่นี้เอง action เขาแค่นี้นอกเหนือจากกล้ามเนื้อเนี่ยจะงอศอกอย่างเดียวเขายังทำหน้าที่ในการทำ pronation ของมือแบบนี้ด้วยนะครับดังนั้นเวลาเราตรวจนะเราก็จะทำให้คนไข้เนี่ยอยู่ในท่านี้แล้วก็หมุนแขนเข้าอย่างนี้นะครับหมุนแขนเข้าอย่างนี้ค้างไว้แล้วเราก็จะออกแรงนะครับเกร็งสู้กันนะเราดึงออกมาแบบนี้นะครับแล้วกล้ามเนื้อตัวนี้เขาจะทำงานค่อนข้างเยอะถ้ามีปัญหาหรือมีอาการเจ็บเนี่ยก็จะเด่นขึ้นมาแล้วก็จะมีอาการปวดของกล้ามเนื้อมัดนี้ชัดนะครับ แล้วก็ผ่อนนะครับปล่อยครับ recheck นะครับเรา recheck อีกครั้งหนึ่งเกร็งครับสู้กันอย่าให้ดึงออกแบบนี้นะครับถ้าคนไข้เจ็บแป๊บหรือมีอาการปวดหรือไม่มีแรงเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าน่าจะมีปัญหาจากกล้ามเนื้อตัวนี้ครับทีนี้มาดูวิธีการนวดเนาะนวดก็แบบเดิมเลยครับทีนี้กล้ามเนื้อมันจะอยู่ใต้ biceps ซึ่งมัน biceps มัดใหญ่มากนะเวลาเรานวดเราก็จะนวดลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ กดลงไปตรงๆเลยนะ แล้วก็กดเข้าหาตัวกระดูกเลยนะครับอาจจะต้องกดลึกนิดนึงเพราะว่ากล้ามเนื้อเขาอยู่ชิดกับกระดูกต้นแขนเลยดังนั้นเวลาเรากดเนี่ยถ้ากดแค่นี้ไม่ถึงเขาแน่นอนดังนั้นต้องกดให้ลึกนะครับแล้วจุดที่กดก็จะกดอยู่แค่นี้ฮะแค่นี้เองเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเลยนี้ก็จะเป็นเอ็นละเราก็จะไม่กดแล้วใช่ไหม เอ็นเรากดไม่ได้เพราะกดอาจจะบาดเจ็บได้เราจะกดแค่ตัวกล้ามเนื้อถ้าเราจะนวดตั้งใจจะนวดกล้ามเนื้อจริงๆก็เน้นที่กล้ามเนื้อนะครับ แล้วเวลาไล่เนาะเราก็ไล่ให้ทั่วลายของกล้ามเนื้ออาจจะกว้างกว่านี้ก็ได้นะครับนี่คือตัวกล้ามเนื้อสมมุตินะจริงๆตัวกล้ามเนื้อก็จะแวรี่นะบางคนก็จะใหญ่หน่อย แล้วก็นวดแล้วถ้าเราเจอแรงตึงของกล้ามเนื้อ biceps เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะกด ได้ด้วย biceps ได้ด้วยนะครับ ใช้มือนิ้วโป้ง on นิ้วโป้งแบบนี้นะช่วยกันแรงก็จะเยอะขึ้นนะครับ กดนิ้วโป้งซ้อนนิ้วโป้งไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะยึกลึกขึ้นไปได้ไกลขึ้นนะครับ เราก็จะได้ตัวกล้ามเนื้อ นะฮะ ที่เราต้องการนะก็คือตัว brachialis muscle นะครับ ทีนี้กล้ามเนื้อตัวนี้เรายืดให้คนไข้ได้เองด้วยเนาะวิธีการก็แบบนี้เลยครับจับมือ คนไข้ยกขึ้นมาอีกมือหนึ่งซ้อนไปที่ตัว elbow นะหรือว่าข้อศอกเนาะกดลงมาดันข้อศอกขึ้นแล้วก็ เหยียดนะครับแบบนี้แค่นี้มันก็จะตึงมากแล้วนะครับไม่ต้องยืดแบบแรงมากก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวข้อต่อมันจะสับลักหรือมันเคลื่อนนะดังนั้นเรายืดให้มันตึงๆก็พอ นะฮะแค่นี้ ผ่อน จะเห็นว่าลายของข้อศอกเห็นไหมมันแอนมากเลยนะดังนั้น ใครที่แบบเวลายืดคนไข้ทำเบาๆอย่าทำแรงนะครับเพราะว่าคนไข้ก็แต่ละคนไม่เหมือนกัน นะถ้าผู้ชายตัวใหญ่หน่อยก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยก็อาจจะเจ็บได้นะครับเวลาเรายืด หลังจากที่เรายืดแบบนี้แล้วเราจะยืดให้ตึงมากขึ้นเราก็จะหมุนข้อมือลงไปแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็จับแอนก็จะตึงยิ่งขึ้นนะครับ ค้างไว้แล้วผ่อนแบบนี้ หมุนให้สุดเลยนะแล้วก็กดลงไปแบบนี้ กล้ามเนื้อมันนี้ก็จะถูกยืดมากนะครับ นอกจากการที่เรายืดให้คนไข้แล้วเนี่ยคนไข้ต้องกลับไปยืดเองที่บ้านด้วยนะครับดังนั้นวิธียืดเนี่ยคนไข้ต้องรู้วิธีเนาะให้คนไข้นะครับเหยียดแขนตรงๆแบบนี้นะครับมืออีกข้างนะจับมือตรงนี้ไว้เนาะเราเหยียดให้ตึงนะตัวนี้ตึงเราจะเพิ่มให้มันตึงยิ่งขึ้นเราบิดข้อมือลงนะฮะทำ pronation เนาะแล้วมือนะมาจับที่บริเวณแขนแบบนี้แล้วก็เหยียดศอกให้ตึง แบบนี้นะครับพร้อมกับบิดมือลงไปแบบนี้ แล้วก็เหยียดศอก โอเคทำ pronate นะครับก็คือคว่ำมืออย่างเงี้ยนะคว่ำมือลง แบบนี้ เราจะตึงบริเวณนี้นะครับแขนยืดตัวขึ้นนะ อีกตัวหนึ่งที่มักเจอบ่อยๆก็คือปัญหาของเส้นประสาทที่บริเวณ C5 C6 นะมันจะออกมาเลี้ยงกล้ามเนื้อมัดเนี้ยมันมีปัญหาก็จะทำให้กล้ามเนื้อมัดเนี้ยมันเกร็ง หรือมีอาการรับความรู้สึกที่ผิดปกติเช่นชาบ้างมึนชาพวกนี้ก็จะเป็นไปได้นะครับดังนั้นวิธีการยืดเส้นประสาทด้วยแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อนี้ก็จะช่วยลดอาการตรงคอแต่ว่าที่แน่ๆอาจจะต้องไปแก้ที่คอด้วยก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีอาการปวดที่บริเวณการงอข้อศอกแบบนี้เนาะอย่าลืมเนาะคว่ำมือด้วยก็จะทำให้ตึงมากยิ่งขึ้นนะครับวิธีนี้เราจะแก้ปัญหาของ brachialis muscle ตัวนี้นะครับลองเอาไปใช้ดูแล้วลองเช็คดูก่อนว่ามันใช่ไหมเนาะวิธีการเช็คอย่าลืมงอศอกแล้วก็คว่ำมือนิดนึงแล้วออกแรงต้านกันถ้าเผื่อมันเกร็งมันปวดก็แสดงว่าน่าจะมีปัญหาจากกล้ามเนื้อมันนี้ได้อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือตัวเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อมันนี้เราอาจจะต้องไปจัดการกับทางเดินของเส้นประสาทไม่ว่าจะเป็นการขยับเส้นประสาทหรือจัดกระดูกที่บริเวณต้นคอพวกนี้ก็จะช่วยทำให้อาการตึงปวดที่กล้ามเนื้อมันนี้มันดีขึ้นด้วยนะครับลองเอาไปใช้กันดูใครที่อยากให้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการรักษาอะไรโรคอะไรก็แนะนำข้างใต้คอมเมนต์เนาะจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณที่ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราง่ายๆโดยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใคร ท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับ ส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ LINE เข้ามาได้ที่ LINE OA ของเรานะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @บัณฑิตคลินิกครับ ส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 สามารถนัดหมายได้ทั้ง2สาขาของพวกเราเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ